ถ้าเป็นตามโครงการบ้านที่อื่นนะครับ เราจะเจอกันประมาณ หกสิบ วา เจ็ดสิบ วานะครับ แล้วเห็นไหมครับโรงรถผมไม่ชนรั้วหน้าบ้านนะครับ สเปคบ้านหลังนี้นะครับ คือเนื้อที่ เก้าสิบสี่ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถนะครับ ได้ถึง สี่ คัน เนี่ยครับช่วงสนามเนี่ยโหจากตรงเนี้ยมาถึงข้างหน้าเนี่ยมี สิบ เมตรครับ ไม่มีโครงการไหนในตัวเมืองราชบุรีให้แบบนี้นะครับผม ถัดไปแค่ เจ็ดร้อย เมตร มีเซเว่นนะครับ และใกล้ๆเซเว่นกันมีตลาดนัดแทงน้ำแถมให้ แอร์ทุกห้องนอนแถมให้ เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่องแถมให้ เคาน์เตอร์ครัว built-in ทุกอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือแถมให้หมด จัดสวนให้ปลูกต้นไม้ให้เรียบร้อยคือน่าอยู่สุดๆนะครับ สวัสดีครับผมพี่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบ้านนะครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ เป็นโครงการที่ผมเริ่มทำเป็นโครงการแรกเฟสแรกนะครับ ก็ทำไว้ทั้งหมด สาม หลังในเฟสแรกนะครับ อันนี้หลังนี้เสร็จแล้วนะครับ รอขายเพิ่งเสร็จหมาดๆเลยนะครับ ส่วนอีก สอง แปลงต่อเข็มรอไว้แล้วนะครับ มารีวิวกันนะครับ ว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับใครจุดเด่นเป็นอย่างไร มีความสวยวัสดุอะไรอย่างไรราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปพาชมกันข้างในครับไปเริ่มกันตั้งแต่รั้วเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าผมไม่เหมือนใคร โครงการทั่วๆไปรั้วตรงนี้จะเป็นสีดำเนอะผมว่าโทนเนี้ยมันเหมาะกับคนรุ่นใหม่ ดูมินิมอลครับ เห็นไหมครับ clean สะอาดเลยรั้วเลิศทุกอย่าง clean สะอาดนะครับผมนี่แม้แต่บ้านเลขที่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า ครับ N House ครับทุกอย่างแบบดูแบบมินิมอลนู่นครับ บ้านครับหลังใหญ่มากนะครับ เป็นชั้นเดียวเนื้อที่เยอะมากนะครับ สเปคบ้านหลังนี้นะครับ คือเนื้อที่ เก้าสิบสี่ ตารางวา หน้ากว้าง สิบห้า เมตร ลึก ยี่สิบห้า เมตร ตัวบ้านนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ติดกับห้อง dining room เลยนะครับ ด้านหลังมีพื้นที่ซักล้าง จอดรถนะครับ ได้ถึง สี่ คันนะครับ สี่ คันไม่ได้เบียดกันเลย ผมลองเอารถผมไปจอดไว้เห็นไหมครับ ยังเข้าด้านข้างๆ แล้วยังเปิดประตูไม่ชนอีก ด้านหน้าอีก คือโอ้โหจากตรงเนี้ย มาถึงข้างหน้าเนี่ย มี สิบ เมตรครับ แล้วเห็นไหมครับโรงรถผมไม่ชนรั้วหน้าบ้านนะครับ ถ้าเป็นตามโครงการบ้านที่อื่นนะครับ เราจะเจอกันประมาณ หกสิบ วา เจ็ดสิบ วานะครับ แล้วรั้วเนี่ยก็จะชนกับโรงรถเลย รถเนี่ยจอดปุ๊บเนี่ยแทบจะติดหน้าบ้านเลย ของผมนี่เหลือบานเลยครับ จอดรถที่สี่คัน มอทรงมอไซค์แบบเหน็บกันได้โดยไม่เบียดบังกันเลยนะครับ เนี่ยครับช่วงสนามเนี่ยไม่มีโครงการไหนในตัวเมืองราชบุรีให้แบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดีไซน์บ้านแล้วรอบๆบ้านกันครับไปเริ่มจากไฮไลท์ของเราก่อนเลยนะครับ หน้าบ้านครับเป็นนอร์ดิกแบบแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้องที่เห็นอยู่นี่คือห้องนอนหลัก Master Bedroom นะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาเข้าไปดูด้านใน ด้านนอกนะครับ ตกแต่งการทาสีคือต้องมินิมอล นะครับดีไซน์เป็นนอร์ดิกนะครับผสมนิดนึงหน้าต่างแบบนี้ตามคาเฟ่กำลังฮิตกันมูจินะครับเป็นแบบการผสมแบบ สาม แบบครับนอร์ดิกมินิมอลมูจิครับอ่ะผมพามาดูรอบๆก่อนนะครับวัสดุที่เราเลือกใช้นะครับตัวนี้นะครับผมใช้เป็นโครงสร้างนะครับเป็นอิฐมวลเบานะครับแต่ก็จะมีส่วนผสมของอิฐแดงในส่วนของห้องน้ำเหตุผลที่ผมเลือกใช้อิฐมวลเบานะครับบ้านเย็นครับแล้วตรงนี้ทิศตะวันตกอยู่ตรงนี้ไหมครับส่องเข้าห้องนอนตอนบ่ายห้องนอนก็ไม่ร้อนครับถ้าอิฐแดงร้อนครับแต่เราใช้อิฐแดงในส่วนของห้องน้ำเพราะว่าอิฐแดงจะช่วยในเรื่องของความชื้นครับไม่ให้เกิดความชื้นในห้องน้ำนะครับอ่าแต่ห้องนอนเนี่ยแต่ห้องทั่วไปเนี่ยเราใช้อิฐมวลเบาหมดและสังเกตได้นะครับเดินดูรอบบ้านครับไม่มีรอยร้าวรอยแคร็กครับไม่ต้องกลัวเรื่องความแข็งแรงนะครับอิฐมวลเบาถ้าช่างฉาบเป็นใช้ปูนเป็นแข็งแรงไม่มีรอยร้าวมาสำรวจได้เลยครับไม่มีรอยร้าวแม้แต่เส้นผมเส้นเดียวครับเพราะผมเช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วกังวลเรื่องการเจาะพุกหรือเปล่าเจาะยึดเจาะนู่นต้องใช้พุกเฉพาะนะครับเป็นพวกพุกที่สำหรับใช้อิฐมวลเบาถ้าเราไปใช้พุกทั่วไปมันจะเอาไม่ค่อยอยู่นะครับตรงนี้ก็ให้เป็นข้อมูลเพื่อนๆไว้มาดูด้านข้างครับด้านข้างเห็นไหมครับกว้างนะครับกว้างมากนะคือเดินไม่ไม่ชิดกันเลยเพราะนั้นถ้าเกิดบ้านหลังที่สองมาสร้างปุ๊บหลังคาไม่ได้ติดกันแน่นอนดูกว้างมากๆตรงนี้ของแถมเราแถมให้นะครับแท้งน้ำนะครับปั๊มน้ำให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้แถมให้ฟรีนะครับแถมให้ฟรีมาดูพื้นที่หลังบ้านกันบ้างนี่หลังบ้านกว้างๆเลยครับเห็นไหมครับนี่ห่างจากตรงนี้กี่เมตรผมตีเก้าเมตรนะ หนึ่ง สอง สาม สามเมตรกว่าสี่เมตรกว้างมากนะครับสามารถต่อเติมครัวนอกได้เลยนะครับบางคนแบบชอบทำกับข้าวอาหารไทยกลิ่นฉุนๆมาผัดข้างนอกได้เลยนะครับรอบบ้านมีพื้นที่เหลือเฟือหรือจะทำเป็นแบบพืชผักสวนครัวปลูกผักหลังบ้านก็ได้นะครับเดี๋ยวพาเดินวนมาด้านนี้นะครับด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับด้านข้างนี้เลยไม่แคบนะครับไม่ชนไม่ชนเห็นไหมครับนี่ครับมีพื้นที่อยู่ตรงนี้ลงรถแล้วนะครับเดินสอดเข้ามาได้เลยอ่าเดินปลอดโปร่งนะครับบ้านหลังใหญ่พื้นที่เยอะเห็นชั้นเดียวแบบนี้ดูในกล้องนี่มันเป็นเลนส์วายเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันอีกนะครับว่าเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับนี่เลยประตูนี้เป็นไม้แท้นะครับ เป็นไม้แท้มี stop ให้นะครับเวลาลมพัดจะได้ไม่ปิดเองนะครับเข้ามาก่อนครับนี่เปิดไฟเรียบร้อยเข้ามาถึงห้องนั่งเล่นครับ living room living room ใหญ่นะครับใช้ได้เลยนะครับมีหน้าต่างมีมุ้งลวดแถมให้เรียบร้อย นะครับทั้งหลังนะมุ้งลวดผมแถมให้ทั้งหลังหน้าต่างโครงอลูมิเนียมสีขาวนะครับผมมีตีแบบกรอบซอยข้างในด้วยเพื่อความสวยงามนะครับนี่ครับเดินปลั๊กไฟแอร์ไว้ให้เรียบร้อย ฝ้าหลุมฝ้าหลุมนะครับมีไฟซ่อนให้ด้วยนะครับสวยงามสวยงามตรงนี้เราก็จะแบบตั้งห้องรับแขกตรงนี้ทีวีตรงนี้แล้วแต่ว่าจะหมุนทางไหนชอบบางคนอาจจะหมุนทางนี้เลยก็ได้ตั้งตรงนี้แล้วหันไปทางนู้นก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูห้องนอนใหญ่ Master Bedroom กันนะครับมาดูกันก่อนจะเข้าไปด้านใน ประตูประตูผมใช้แบบเป็นลามิเนตอย่างดีนะครับสังเกตโครงการทั่วๆไปไม่ค่อยใช้ให้ประตูอย่างนี้นะครับนอกจากโครงการแพงๆประตูแบบนี้ราคาจะสูงกว่าบางโครงการเนี่ยเอามือทุบเนี่ยป้องป้องป้องเหมือนไม้อัดบางๆเลยแล้วก็เป็นสีขาวๆพวกนั้นไม่แพงคือถ้าผมจะสร้างบ้านสักหลังนึงเนี่ยผมต้องแบบเอาตัวเองเหมือนสร้างอยู่เองเลยนะครับแพงไม่ว่าแต่ขอสวยมาดูกันครับ โอ้โห master bedroom ครับเห็นเลยไหมครับดึงดึงหลังคาอย่างสูงครับหลังคาสูงมากคือแบบโปร่งมากผมยังไม่เห็นบ้านไหนเลยนะในตัวเมืองราชบุรีที่เป็นโซนนอร์ดิกแล้วแบบมีหลังคาสูงแบบตามหลังคาอย่างเงี้ยคือมันโปร่งมันสวยมากนะครับตรงนี้มีหน้าต่างแบบอย่างนี้เปิดออกไปก็คือออกไปตรงหน้าบ้านได้ นะครับเป็นห้องนอนใหญ่ master bedroom และ master bedroom อันนี้นะครับมีห้องน้ำในตัวนี่มาดูห้องน้ำในตัวกัน นี่ครับห้องน้ำในตัวนะครับ ไซส์ใช้ได้นะครับนี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้เรียบร้อยนะครับผมแถมให้เรียบร้อยนะครับชักโครกสุขภัณฑ์ทุกอย่างเป็นของคอตโต้นะครับตัวนี้นะครับบอกเลยไม่ได้ให้แบบกะโหลกกะลานะครับให้ของดีมีคุณภาพด้วยนะครับ ประตูห้องน้ำไม่ได้ป้องแป้งนะครับลามิเนตเหมือนกันครับต้องดูมินิมอลต้องดูสวยงาม แพงไม่ว่าขอสวยไว้ก่อน นะดูดีนะครับ แล้วบางคนเนี่ยกังวลหลังคาสูงๆอย่างนี้เปลืองแอร์เปลืองไฟหรือเปล่าไม่เปลืองครับแอร์เดินมาให้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแถมแอร์ให้นะครับทุกห้องนอนทั้งสามห้องนอน ตรงนี้นะครับ ติดแอร์แอร์มันจะอยู่แค่ครึ่งเดียวด้านบนน่ะแอร์มันจะไม่ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องเนี้ยติดแอร์เนี่ยผมแถมให้ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สบายๆไฟไม่กินนะครับแล้วเย็นเร็วด้วยนะครับอ่า ห้องนอนใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนสองและสามกันว่าเป็นอย่างไร ห้องนอนที่สองอยู่ตรงกลางครับมาดูกัน นี่ครับผม กว้างอยู่นะครับกว้างอยู่นะ นี่นะครับห้องนอนนี้นะเป็นห้องนอนขนาดกลางนะครับห้องนอนที่สองนะครับด้านหลังก็จะติดกับนี่เลยครับทุ่งนานะครับเปิดปุ๊บลมเข้ากระจุยนะครับบ้านหลังนี้เย็นมากนะครับเย็นมากเลยนะครับถ้าเราไปดูบ้านโครงการอื่นๆนะห้องมันจะจิ๋ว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 หมดเลยมันจะใหญ่แค่ห้องนอนหลักอันเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนอันเล็กที่สุดห้องนอนที่สามเป็นอย่างไรไปดูกัน นี่ครับเล็กสุดแล้วนะ เล็กสุด เล็กกว่าตรงนั้นนิดเดียวครับมีหน้าต่างสองฝั่งเลยมีฝั่งด้านหลังและฝั่งด้านข้างนะครับดูปลอดโปร่งมากนะครับโปร่งสวยงาม อ่ะสามห้องนอนเพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งสร้างครอบครัวนะครับผมบอกเลยว่าเหมาะมากนะครับบ้านชั้นเดียวอ่ะดูแลง่ายไม่ต้องเดินขึ้นบันไดไม่เมื่อยนะครับแล้วฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนห้องน้ำด้านนอกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำรวม วัสดุสุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับ จะเหมือนกับห้องน้ำ master bedroom มีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้อีกเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย clean clean ใครชอบ clean clean สไตล์คาเฟ่ต้องชอบแน่นอน ห้องนี้ครับ ห้องครัว ห้องครัว ครัวใน ครัวในผมนี่ที่เห็นอยู่เคาน์เตอร์ built-in ผมแถมให้ ตัวดูดควันผมแถมให้ เตาแก๊สผมแถมให้ แถมให้หมดเลย กระเบื้องตรงผนังทั้งสองมุมผมติดแถมให้ บางที่ไม่เป็นกระเบื้องครับ เวลาผัดกับข้าวเลอะแล้วเช็ดยากนะครับ เคาน์เตอร์ด้านล่างนี่ใช้งานได้ นี่ซิงค์ล้างจานนะครับผม แล้วนี่ บ่อดักไขมันมีให้เรียบร้อยนะครับ น้ำพร้อมใช้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้คือห้องครัวในนะครับ เปิดมานี้ได้ครับ ออกหลังบ้านได้ อืม เชื่อมกับหลังบ้านได้ ใครอยากจะต่อเติมครัวนอกได้เลยตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปสรุปกันว่าบ้านหลังนี้จุดเด่นมีอะไร ราคาเท่าไหร่ แถมอะไรบ้าง ไปฟังกันครับ มาสรุปกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ผมเปิดราคาที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ บ้านชั้นเดียวราคานี้อาจจะดูแพงนะครับ แต่พื้นที่ในเมืองให้ขนาดนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับ บ้านหลังนี้อยู่พิกัดนะครับ ตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับ ถัดไปแค่ เจ็ดร้อย เมตร มีเซเว่นนะครับ และใกล้ๆเซเว่นกัน มีตลาดนัดวัดโขงนะครับ จะถึงก่อนเซเว่นคือสะดวกสบายใกล้มาก ใครมีแบบเด็กเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะหาของกินขนมกลางคืน เซเว่นครับ ใกล้ๆมากเลยนะครับ มอไซค์แวบแป๊บเดียวแล้วปลอดภัยนะครับผมแล้วบ้านหลังนี้นะครับ ทรงไม่เหมือนใคร นอร์ดิกแท้ๆ เห็นไหมครับ ทรงหลังคาสูงแท้ๆ แล้วกระเบื้องที่เราใช้นะครับ ตรงหลังคานะครับ ผมใช้เป็นแผ่นเรียบแพ็คทิชนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นแบบเป็นลอนๆนะครับ เป็นลอนๆพวกนั้นน่ะ ดีไซน์ผมว่ามันเสีย มันไม่เหมาะกับบ้านทรงนี้ ผมยอมจ่ายแพงเพิ่มขึ้นเพื่อเอากระเบื้องแพ็คทิชนะครับ มีแผ่นกันความร้อนเรียบร้อยนะครับ คือทุกอย่างคือให้แบบเป็นมาตรฐานหมดเลยครบถ้วนแข็งแรงนะครับผม ราคา สามจุดสามเก้า ล้านนะครับ มีส่วนลดให้ครับวันนี้นะ ผมให้ หนึ่งแสน บาทเลย เหลือ สามสองเก้า เท่านั้นนะครับ แล้ว สามสองเก้า เนี่ย ผมแถมให้เพียบนะครับ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ แถมให้ แท้งน้ำแถมให้ แอร์ทุกห้องนอน แถมให้ เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่อง แถมให้ เคาน์เตอร์ครัว built-in ทุกอย่างที่เห็นเมื่อกี้ คือแถมให้หมด จัดสวนให้ ปลูกต้นไม้ให้เรียบร้อย คือน่าอยู่สุดๆนะครับนอกจากนี้ซื้อภายในปีนี้นะครับ ผมค่าโอนออกให้ จดจำนองออกให้ฟรีทุกอย่างนะครับ คราวนี้ผู้กู้เนี่ยจะต้องผ่อนเฉลี่ยเดือนประมาณเท่าไหร่ ต้องอาชีพประมาณไหนนะครับ ก็ที่ผมเช็คเช็คมานะครับ หลังนี้นะครับ ถ้าผ่อนกับทั่วๆไปคงที่เลยนะ ประมาณสัก หมื่นเจ็ดหมื่น ถึง สองหมื่น นะครับ แล้วแต่อายุ อายุมากก็ผ่อนแพงหน่อยเพราะผ่อนได้สั้น อายุน้อยก็ผ่อนได้นานนะครับ แต่ถ้าผ่อนกับธอส ช่วง สาม ปีแรกจะผ่อนถูกครับหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับรายได้ของผู้กู้นะครับก็เฉลี่ยนะครับ สามหมื่น อัพขึ้นไปสามารถผ่อนได้นะครับผมหรือจะกู้ร่วมกับคนในบ้านก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพายื่นกู้ฟรีมี connection กับธนาคารเดี๋ยวผมพานะครับหลังนี้ประเมินได้เต็มนะครับประเมินได้เต็มนะประเมินได้แบบคุณไม่ต้องควักเงินเพิ่มเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับนี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งถนนหน้าโครงการครับกว้าง สิบ เมตร เวลามีเพื่อนๆมาหาคุณจอดหน้าบ้าน ฝั่งตรงข้ามก็ยังผ่านกันแบบได้สบายๆมีเพื่อนของฝั่งตรงข้ามมาจอดจอดรถซ้อนกันตรงกลางผ่านได้สวนได้ ถนนหน้าบ้านกว้างไม่ต้องกังวลเรื่องจอดแล้วคนอื่นผ่านเข้าออกยากนะครับจอดได้เลยสบายๆกว้าง สิบ เมตรนะครับผมแล้วเข้าเมืองล่ะเท่าไหร่เข้าเมืองนี่แป๊บเดียวนะครับเข้าเมืองเนี่ยเดินทางจากตรงนี้ไปเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก นาทีเท่านั้นก็ถึงตัวเมืองนะครับมันห่างกันแค่บายพาสเนี่ยตรงบายพาสตรงแยกคูบัวแค่สามโลกว่า ไปโลตัสเนี่ยสิบนาทีแป๊บเดียวนะครับเราไม่ได้อยู่ลึกไม่ได้อยู่กันดารใครที่อยากจะหาบ้านสักหลังหนึ่งนะครับสไตล์สวยๆอย่างนี้ผมว่าหาไม่ได้ในจังหวัดราชบุรีนะครับในตัวเมืองนะครับแล้วต้องการทำเลแบบอยู่แล้วแบบได้พักผ่อนจริงๆไม่ได้มีเสียงอะไรจอแจไม่ได้มีเสียงรถยนต์ผ่านกลางคืนพักผ่อนคือได้พักผ่อนครับบ้านคือสถานที่พักผ่อนผมมองว่าหลังนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะครับและถ้าเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจบ้านหลังนี้นะครับสไตล์พี่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรและไลน์ดีด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแถมได้แถมลดได้ลดนะครับหลังแรกยังไงฝากไว้ด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ